สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ท่านผู้ชมคะทีมพิราบคาบข่าววันนี้นะคะ มาครบทีมเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเราจะพาน้องๆหนูๆนะคะ ไปดูบรรยากาศของการคัดแยกของขวัญ เราอยู่กันที่โกดังสินค้าเซ็นทรัลกรุ๊ปค่ะ
ใช่แล้วครับพี่ยีนะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการคัดแยกของขวัญนะครับในโครงการ Million Gifts Million Smile นะครับปีที่ 13 ซึ่งเราจะส่งต่อรอยยิ้มความสุขและของขวัญนะครับให้กับน้องๆในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับในวันเด็กแห่งชาติที่กำลังจะถึงนี้ครับไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันเด็กแห่งชาติวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้ กองทัพบกนอกจากจะจัดกิจกรรมในพื้นที่ส่วนกลาง และพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว ยังได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้อีกด้วยครับ เพื่อร่วมกันส่งต่อความสุข ส่งมอบรอยยิ้ม ความห่วงใย ในโครงการ Million Gifts Million Smiles ปีที่ 13 ครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะเรามีภาพกิจกรรมการคัดแยกของขวัญรวมทั้งทุนการศึกษาในช่วงเทศกาลปีใหม่และวันเด็ก เพื่อส่งไปถึงมือน้องๆ ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดน ภายใต้แนวคิด From the Heart to the Smiles ของขวัญจากใจเพื่อรอยยิ้มของทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหนึ่งในของขวัญที่เราจะนำไปแจกให้กับน้องๆในวันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งก็จะน้องๆสามารถนำไปปั่นจักรยานออกกำลังกายหรือว่าปั่นไปโรงเรียนได้ครับ
ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายนะคะของกองทัพบกค่ะ นั่นก็คือโครงการจักรยานสานฝันปันสุขค่ะ ปั่นไปโรงเรียน ปั่นไปซื้อของนะคะ ปลอดภัยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งของขวัญนะคะ ตุ๊กตาไว้ให้น้องๆเนี่ยได้กอดอุ่นๆ รวมทั้งได้เล่นอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ค่ะ โดยที่พี่ๆทหารนะคะ จะส่งมอบตุ๊กตาไปให้น้องๆ ถึงมือที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยค่ะ
นี่
คาราวานของขวัญในปีนี้จะถูกส่งผ่านการลำเลียงขนย้ายจากโกดังเซ็นทรัลกรุ๊ปไปยังสถานีรถไฟหัวลำโพง ส่งต่อไปยังปลายทางสถานีรถไฟโคกโพจังหวัดปัตตานี จากนั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า จะเข้าดำเนินการส่งมอบให้กับน้องๆในพื้นที่ในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรวมทั้งกองทัพบก หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าของขวัญที่น้องๆได้รับ จะเสริมสร้างกำลังใจ รวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ได้มุ่งมั่นที่จะทำความดีทำตามคำขวัญวันเด็กในปีนี้ นั่นคือรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี เพื่อที่จะเป็นพลังสำคัญพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้นะครับกองทัพบกก็ได้จัดขึ้นในหลายพื้นที่ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ายสุรนารีนะคะค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ายวชิราวุธค่ายสิรินธรแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางค่ะที่กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์สนามเป้าค่ะ
ครับและในเทปต่อไปนะครับเราจะนำบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติมาให้ทุกท่านได้ชมแน่นอนครับ
ค่ะพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้ทีมพิราบคาบข่าวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ